วันนี้นะคะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องระบบการขายนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะในเรื่องของการทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะการทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะจะมีทั้ง คุณสร้างบ้านบนที่ดินให้ลูกค้าลูกค้าที่ดินคุณไปสร้างให้นะนั่นเขาเรียกว่ารับสร้างบ้านนะคะแล้วก็ทำ ที่ดินนะแล้วก็สร้างบ้านให้ลูกค้าเช่นลูกค้ามาเลือกที่ดินแล้วคุณไปสร้างบ้านให้เขาโดยเป็นที่ดินของคุณกับอีกประเภทหนึ่งก็คือสร้างบ้านพร้อมดินแล้วขายเลยอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของการทำโครงการและทางทำโครงการนะมันก็จะมีแบบไม่ยื่นจัดสรรนะคะกับยื่นจัดสรรด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็น step ของการสร้างบ้านแต่ละอันนะซึ่งวันนี้นะ อี พี นี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของ การ สร้างบ้านบนที่ดินให้ลูกค้าเป็นธุรกิจ รับสร้างบ้านนะคะ อี พี ที่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วครูปุ๊กทำไปแล้วนะคะทำ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยไปแล้วทีนี้เนี่ย วันนี้จะบอกว่าเราจะมาอัปเดตนะคะอัปเดตการทำ อี พี ที่หนึ่งกันนะซึ่งจากเดิมนะคะเราเคยนะเราเคยที่จะ ทำ flow chart ไว้แล้วนะคะวันนี้เราจะมีการอัปเดต flow chart นิดนึงนะเป็นการอัปเดต flow chart เป็นการอัปเดตข้อมูลธุรกิจใหม่ๆเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเราจะมีการอัปเดตข้อมูลอะไรบ้างนะให้ให้กับในในในบทเรียนนั้นๆนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปเรียนได้วันนี้มาอัปเดตให้ดูเบื้องต้นนะเกี่ยวกับงานขายเกี่ยวกับ flow ซึ่งนะคะแต่ก่อนนะแต่ก่อนครูปุ๊กเคยมี flow อยู่ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง flow ตัวนี้จะเป็น flow ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยของการทำงานนะคะแล้วก็มีการปรับ ปรับ flow ในการทำงานเพิ่มขึ้นนะ ทีนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตา flow นะจากเดิมนะคะจากเดิมนะ ครูปุ๊กเคยมีเป็น flow ที่ อาจจะดูยากกว่านี้นะอันนี้ปรับมาให้แล้วนะคะทีนี้ flow อันนี้มันจะเป็นตั้งแต่เริ่มการขายนะคะไปจนถึงไปจนถึงการก่อสร้างแล้วก็ ส่งมอบบ้านเป็นงานหลังการขายทั้งหมดนะ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวครูปุ๊กจะมาตัดประกอบแบบนี้นะคะก็คือ อี พี ที่หนึ่งนะเป็น flow คร่าวๆก่อนทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบคุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างจากนั้นเดี๋ยวครูปุ๊กก็จะไปเจาะรายละเอียดว่า ขั้นตอนตรงเนี้ยนะคุณจะเจอ งานอะไร ละเอียดขนาดไหนแล้วตรงนั้นมี shop อะไรบ้างมีเอกสารอะไรบ้างสิ่งที่คุณต้องทำในงวดนั้นๆเนี่ยคืออะไร ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น flow chart ทั้งหมดในการทำงานไม่ยาก ไม่ยากเลยนะคะแต่คุณจะต้องรู้เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำตาม flow chart เนี่ยเวลาการทำรับเหมาก่อสร้างหรือว่าการทำรับสร้างบ้านเนี่ย คุณจะ control ค่อนข้างยากถ้าถ้าคุณจะไม่รู้เรื่องของ ของ flow ตัวนี้นะคะอ่ะทีนี้จากตัวนี้นะดูก่อนนะคะจากเดิมเนี่ยการทำ flow เนี่ยมันอาจจะ wording หรือการเขียนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตาม นี้เป๊ะเพราะมันจะเป็น wording สมัยก่อน สมัยก่อนซึ่งวันนี้พอเรามาอัปเดตในส่วนของปีนี้นะคะมันก็จะเป็น flow คำพูดหรือว่า step จะคล้ายๆกับที่เราทำจริงมากขึ้นแล้วนะ ทีนี้มาดูนะคะตัว flow ตัวที่เป็นตัวของเก่าอันนี้คุณมุ้งไม่ได้โชว์นะไม่ได้โชว์แต่อันนี้จะเป็นตัวใหม่และที่ปรับมาแต่เดี๋ยวจะ ปรับ นะให้มันเป็นสีแยกไปเลยสำหรับ part นี้เป็น part ของ Production part นี้เป็น part ขาย part นี้เป็น part ของหลังการขาย ของวิศวกรคุมงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูปุ๊กจะทำแยกสีแยกโซนให้นะคะมันจะง่ายกว่านี้ทีนี้พอมาดูนะตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกนะคะ อ่ะอย่าเพิ่งไปดู flow อื่นนะคะ อย่าเพิ่งไปดู flow อื่นเพราะว่าถ้าคุณไปดู flow อื่นแล้วเดี๋ยวจะงง เอา flow ขายก่อน นี่ครูปุ๊กจะตัดไปเฉพาะแค่ตรงขายก่อนนะเพราะจริงๆมันจะมี flow ของเอ่อ ส่วนของขั้นตอนต่างๆนะเดี๋ยวเรามาตัดทีละโซนนะคะโซนแรกนะโซนที่เป็นงาน part ขายก่อนตอนนี้เราจะมีการขายอยู่ นะคะสองแบบก็คือลูกค้า call กับลูกค้า inbox ใช่ไหม call ก็คือจากการโทรมาหาเลย จะเป็นการลูกค้าอาจจะดูมาจาก Facebook YouTube นะคะ เว็บไซต์อะไรก็ได้แต่ call เข้ามา สิ่งที่คุณจะต้องจัดการก็คือเวลาลูกค้าโทรมา ต้องถามว่าลูกค้า call จากไหนเพื่อคุณจะประเมินสื่อได้ในกรณีที่คุณมีสื่อเยอะนะคะในกรณีที่คุณมีสื่อเยอะเพราะว่าวันนี้อย่างของครูปุ๊กทำธุรกิจนี้เนี่ยจะมีทั้ง TikTok YouTube เอ่อ ไลน์ แอด Facebook นะเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้า call มาเนี่ยมันอาจจะเป็น call ที่ ดูในเพจแล้ว call มาก็ได้นะคะ หรือดูในเว็บไซต์คลิกเข้าไปในเว็บไซต์เพราะครูปุ๊กทำ เอส อี โอ ด้วย พอทำ เอส อี โอ คลิกเข้าไปในเว็บไซต์เสร็จนะ โทรเข้ามาหา ที่ออฟฟิศก็ได้ก็เป็นไปได้อีกเป็นไปได้หลายรูปแบบมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เลยบอกว่าการ call in เนี่ยมันอาจจะมาจากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้น ในกระบวนการเอกสาร ซี ไอ อ่ะคุณก็จะต้อง มีสื่อการตลาดให้กรอกให้ถาม <coughs> ซึ่งถ้าใครเรียนในคอร์สนี้นะ ในคอร์สออนไลน์เนี้ยครูปุ๊กจะมีแบบฟอร์มให้นะคะ จะมีแบบฟอร์มให้เลยว่าเออฟอร์มในการทำ ข้อมูลลูกค้าหรือว่าเรียกว่า ซี ไอ เนี่ย Customer Information เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อคุณจะได้ไปสอบถามเบื้องต้นได้ อันที่สองคือ Inbox ตอนนี้ครูปุ๊กทำส่วนใหญ่เนี่ย Inbox ก็คือมาจากเพจ มาจากเพจ เพจ Facebook นะคะ มาจากเพจ Facebook ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าเวลาเออลูกค้า Inbox เข้ามานะคะ บางคนให้เบอร์โทรไม่ให้เบอร์โทรอะไร มันมีหลายรูปแบบนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาจาก Inbox เนี่ยคุณก็ต้องเอามาใส่เป็น Status นะคะ ใส่เป็น Status ก่อนนะ จาก Status นะคะ ก็จะต่อมาด้วยว่าคุณจะไปทำอะไรต่อจากนั้น อันนี้ก็จะเป็น process ต่อไป เช่น คุณต้องออกแบบ คุณต้องเสนอราคานะคะ ซึ่งออกแบบต้องภายในกี่วัน ต้องเอ่อเสนอราคาภายในกี่วัน อันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่คุณเวลาคุณเอามาทำแล้วคุณเอาไปใส่ไว้ใน status แล้วใครที่คุณออกแบบไปแล้วบ้าง แล้วคุณเสนอราคาไปหรือยัง อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ จะอยู่ใน flow ถ้าใครนะที่โรงเรียนนะคะ ก็จะได้รูปแบบฟอร์มอันนั้นไปนะคะ แล้วก็ได้ step ตัวนั้นเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวครูปุ๊กเอาในในในคอร์สมาสอนให้ก่อนเลยนะคะ ในคอร์สมาสอนให้ก่อนเลยว่า ก่อนที่ เอ่อคุณจะลงเรียนเนี่ยเนื้อหาประมาณนี้ flow ประมาณนี้ที่คุณจะทำธุรกิจนะคะ ทีนี้พอเราได้ลูกค้ามาแล้วนะคะ ทั้งสองทั้งสองช่องทาง วิธีของคุณก็คือทุกวันนี้คุณจะต้องคีย์ <coughs> คีย์ลูกค้าใหม่ วันนี้ลูกค้าใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา จะบอกงี้ ลูกค้ากับลูกค้าใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าคุณไม่คีย์แบบตลอดเวลา คุณก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้มีลูกค้าใหม่กี่คน โอเค ถ้าเกิดลูกค้าไม่เยอะ คุณก็จะรู้ว่าอ่ะโอเค วันนี้มีสองคนสามคน แต่ว่าพอถ้าสมมตินี้เกิดแตะสิบคน พรุ่งนี้มาอีกสิบเป็นยี่สิบ แล้วยี่สิบคุณจะจัดการกับเขายังไง ถ้าคุณไม่ไม่ทำ status ให้ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ คุณจะต้องทำ status นะคะ ซึ่ง status เนี้ย <coughs> มันแยกออกมาเป็นอีกหมวดการเรียนเลยนะ อีกหมวดการเรียนหมายความว่าถ้าคุณทำ status นะ แบบวันนี้คุณอาจจะแบบขายดีแล้วทุกอย่างดีแล้ว มันจะมีอีกหมวดหนึ่งก็คือการทำ status พวกนี้แจ้งให้ alert ทำยังไงนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากคีย์ใหม่ตลอดเวลา คุณใช้ระบบไปจับก็ได้ มันจะมีที่เขาทำระบบสำเร็จไว้อยู่แล้วอย่างเช่นนะคะ คุณสามารถดึงลูกค้าจาก ไลน์ แอดคุณดึงลูกค้าจากเพจมาได้เลย มันจะเด้งมันจะรวบไว้หน้าเดียวให้คุณว่าเออวันนี้มีลูกค้าใหม่กี่คนนะ นะแล้วก็รวบจากตัวนั้นนะคะ ขึ้น status ให้คุณได้เลยเป็น Excel ได้เลย <coughs> ให้คุณรู้ว่าสมมติวันนี้คุณเป็นผู้จัดการฝ่ายขายหรือคุณเป็นเจ้าของคุณก็จะเอา status นั่งดูใน status ตัวนั้นว่าเอ้ยแต่ละวันมีลูกค้าคนไหนบ้างแล้วคนนี้ต้องทำอะไรกับเขาบ้าง คนนี้ต้องไปติดต่อยังไงคุณต้องโทรภายในหนึ่งวันนะคุณต้องเคลียร์ลูกค้าคนนี้ภายในหนึ่งวันถ้าเขาต้องออกแบบคุณต้องออกแบบให้เขาภายใน สามถึงห้า วัน ถ้าออกแบบภายใน สามถึงห้า วันเสร็จสามวันคุณต้องเสนอราคาจากนั้นคุณจะติดตามเขายังไงทุกวีคไหม คุณจะต้องจัดการตรงนั้นก่อนเพื่อเป็น status ในการทำการขายของคุณ นะคะแล้วก็ ดึงลูกค้าคนนั้นมามาทำใบเสนอราคามาทำ ใบจองมาทำสัญญา มันก็จะอยู่ในใน loop เดียวกันทั้งหมดของลูกค้ารายนั้นๆนะคะของลูกค้ารายนั้นๆอันนี้คือลากไปทั้ง process ซึ่งมันมีมันมีระบบสำเร็จอยู่นะถ้าเกิดสมมติวันนี้คุณใช้ระบบสำเร็จตัวนั้นมันสามารถทำแบบนั้นได้นะคะแต่เซลล์คุณก็ยังต้องกด กดเพิ่มชื่อลูกค้า ทุกวัน ถ้ามีระบบแต่เซลล์คุณไม่กดมันก็จะไม่ฟ้องขึ้นมาว่ามีลูกค้าใหม่ชื่อนี้เป็นแบบนี้ แต่มันมีระบบนั้นซึ่งตรงนี้อยู่ในการทำ status นะคะซึ่งไม่ว่าจะทำ status จะทำ alert จะคีย์ข้อมูลคุณอยากจะใช้ manual แบบไม่ใช้ไม่ใช้โปรแกรมสำเร็จ ก็คือคุณใช้ Excel ธรรมดาแต่มันก็จะมีวิธี alert อ่า หรือคุณจะใช้สำเร็จเลยเขาก็จะมีขาย ซึ่งครูปุ๊กสามารถบอกได้ว่า แบบไหนยี่ห้อไหนจะ สามารถตรงกับการทำงานของคุณการใช้งานของคุณได้เยอะที่สุดเพราะว่าดูมาเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมันมีมันมีผลกับการดูแลลูกค้าใหม่เพราะบางทีมันมีลูกค้าใหม่เข้ามาแล้วเราอ่ะไม่รู้ว่าลูกค้าใหม่วันนี้มีกี่คนเอ่อทำงานไปแล้วกี่คนนะคะต้องทำอะไรกับเขาบ้างอันนี้จำเป็นมาก <coughs> นะ ฉะนั้นอันนี้คือแค่ part เดียวนะอันนี้คือแค่ part เดียวนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกัน part นี้ ไปจนถึง การเก็บสัญญานี่เราจะทำเราจะคุยกันถึง part นี้ part นี้ part highlight ของเรา นะคะ มันใช้สีเขียวไม่ได้เนาะเพราะว่า มันจะมันจะกลายเป็นสีดำเลยเพราะว่าในตั้งตั้งจอตั้ง green เอาไว้นะคะ นี่ตัวนี้ เราเราจะพูดกันถึงแค่ part นี้ มันเป็น part ที่หนึ่งนะมันคือ part ที่หนึ่ง นะคะเป็นเป็น part ที่หนึ่งก็คือ part sales ทีนี้ขั้นตอนคือพอเรา ได้แล้ว อืม มาแล้วนะคะเมื่อกี้จอหายไปนิดนึงนะคะอ่าโอเคทีนี้มาต่อนี่พอเราได้ ลูกค้ามาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะคะก็คือการเสนอแบบบ้านการเสนอแบบบ้านอาจจะมีสองแบบเช่น เสนอแบบบ้าน แบบมาตรฐานไปเลยนะคะเสนอแบบบ้านมาตรฐานเข้าไป นะคะหรือว่าสองนะการเสนอ แบบบ้านแบบ new design เช่นลูกค้าไม่ชอบแบบไหนเลยแต่มีโจทย์มาให้ นะคะเราก็ให้สถาปนิกออกแบบใหม่ หรือ เอ่อชอบแบบมาตรฐานแล้วแต่ลงที่ดินไม่ได้ ลงที่ดินที่นี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเอ่อที่ดินอาจจะไม่เพียงพอ กับกับแบบบ้านที่เขาชอบอย่างสมมุติว่าวันนี้บ้านเนี่ยสิบคูณสิบก็ได้อะ แล้วที่ดินเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบเอ็ด สิบสองซึ่งมันไม่พอกับการลงบ้าน ก็ต้องปรับไซส์บ้านลงหรือเลือกแบบใหม่หรือออกแบบใหม่อันนั้นก็จะเป็น new design เหมือนกันเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยก็คือแบบบ้าน นะคะ เอ่อหาแบบบ้านให้ลูกค้าก่อนถ้าไม่มีออกแบบใหม่ ซึ่งการออกแบบตรงเนี้ยนะคะมันก็คือการออกแบบแปลน แปลนอาคารแปลนอาคารหมายความว่า กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำมีที่จอดรถไหมยังไม่ออกรูปด้านในกรณีที่ลูกค้าออกแบบใหม่ปั๊บเนี่ย เราจะยังไม่ออกแบบรูปด้านจนกว่าแปลนจะจบพอแปลนจบเราถึงจะขึ้นรูปด้านให้ลูกค้านะคะถึงจะขึ้นรูปด้านให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแปลนให้จบก่อน เอาแปลนให้จบนะคะจากนั้นนะพอเราได้แปลนเสร็จแล้วใช่ไหม นะคะเราได้แปลนเสร็จแล้วเราถึงจะเสนอราคาลูกค้า เสนอจากอะไรเสนอจากแปลนนี่แหละ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการทำราคาขาย อันนี้อยู่ในคอร์สเหมือนกันนะคะว่าคุณทำราคาขายยังไงวันนี้คุณบอกอ้าวถ้าถ้าแบบบ้านมาแบบนี้แล้วเออไม่ได้มีแบบละเอียด เราจะสามารถทำ เอ่อราคาขายได้ยังไงมันสามารถทำได้ แต่มันมีวิธีเนื่องจากว่าวันนี้เราทำรับสร้างบ้านมาหลายหลังมากแล้วเป็นร้อยหลังแล้วการเฉลี่ยราคาการคำนวณราคาเบื้องต้น <coughs> การรู้ว่าหน้าตาบ้านแบบนี้มันจะต้องราคาประมาณนี้ด้วยสเปคประมาณนี้มันจะราคาแบบนี้เราจะมีข้อมูลอยู่แหละ มันก็จะสามารถประเมินราคาขายได้ซึ่งอันเนี้ย <coughs> อยู่ในคอร์ส สอนสร้างธุรกิจเอ่อ <coughs> สร้างร้อยล้านจากธุรกิจรับสร้างบ้านนี่แหละก็จะสอนเรื่องการทำราคาขาย นะคะจากนั้น มีงานเพิ่มลดไหมงานเพิ่มลดหมายความว่าวันนี้สเปคเป็นแบบนึง ลูกค้าไม่อยากใช้สเปคนี้หรือว่าบางทีสเปค standard เป็นเข็มตอกหน้างานเข้าไม่ได้ต้องเป็นเข็มเจาะอันเนี้ยก็จะเป็นงานเปลี่ยนแปลงเพิ่มลดก็ต้องมาดูว่าเปลี่ยนแปลงเพิ่มลดยังไงราคาเท่าไหร่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลง ในกรณีที่ สำรวจนะคะเป็นงานสำรวจนะ งานสำรวจเนี่ยนะคะ ปกติจองก่อนแล้วไปสำรวจ นะ ถ้าทำงานไม่ได้คืนเงินจอง คืนเงินจองจะมีสองกรณีก็คือเราทำงานให้ไม่ได้ กับลูกค้ากู้และกู้ไม่ผ่าน แบงค์ไหนก็ไม่ผ่าน แต่แบงค์ที่บอกว่าไม่ผ่านจะต้องเป็นแบงค์เราด้วยหนึ่งในนั้นจะต้องบอกว่าไม่ผ่าน นะคะ หมายความว่าอะไรลูกค้าบางท่านอาจจะอยากกู้เอง อาจจะอยากเอ่อไปยื่นกู้ธนาคารเอง อันนี้สามารถลูกค้าสามารถทำได้ แต่ถ้ากรณีที่ไม่ผ่านก็จะต้องให้ทางธนาคารที่ดีลกับเราเบื้องต้นเนี่ยยืนยันเข้าไปว่าอ๋ออันเนี้ยนะคะมัน ไม่ผ่านนะ ถึงจะสามารถคืนเงินลูกค้าได้ แต่เดี๋ยวนี้บางทีเราเกิดการ survey ก่อนจองก็มีเช่น ไม่มั่นใจที่ดิน ลูกค้าบอกว่าเอ้ยไม่มั่นใจที่ดิน หรือว่าที่ดินมัน เอ่อที่ดินมันมีบ้านในนั้นอยู่หลายหลัง ลองไปวัดให้หน่อย หรืออยากไป survey ให้ชัวร์ก่อนเก็บเงินก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเคสในบางเคสที่เกิดขึ้นได้นะคะ ก็จะมีการ survey สรุปผล survey จากนั้นนะคะ ก็เป็นการชำระเงิน แต่การชำระเงินก็คือพอลูกค้าทำเอ่ออันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการจอง จองบ้าน <coughs> จองเพื่อสร้างบ้านก่อน จากนั้นก็มาทำที่ Contract พอทำ Contract นะคะ จะเห็นว่าเส้นจะลากมา เพื่อมาเก็บเงิน เก็บค่าสัญญา เก็บค่าสัญญา จะเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับ เงื่อนไขของบริษัทว่าจะเก็บ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ครูปุ๊กทำ สองสาม บริษัท เอ่อ เก็บไม่เท่ากัน นะ ก็บางบริษัทเก็บ สิบห้า เก็บ ยี่สิบ แต่น้อยสุดก็คือ สิบห้า ละนะคะ จากนั้นนะ เอกสารคุณจะมีอะไรบ้าง ก็คือเอกสารให้ครบเวลาทำ contract นะคะ เอกสารก็จะมีทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน โฉนด อ่ะ อันนี้จะอยู่ใน detail ละนะคะ เอกสารลูกค้าต้องครบ พอได้ contract มาเสร็จ จากนั้นคุณต้องทำอะไรกับการ เซ็น contract มานะคะ ที่คุณจะต้องทำก็คือ หนึ่ง คุณจะต้อง ไปออกแบบโครงสร้างให้เสร็จ นะคะ ปกติแล้วเราจะใช้เวลา หก สัปดาห์ในการ kick off หมายความว่านัดเปิดงาน ไม่เกิน หก สัปดาห์ <coughs> ไม่คือไม่เกินเดือนครึ่ง คุณจะต้องนัดเปิดงานกับลูกค้าแล้วนะคะ เปิดภายใน สอง วัน เอ้ย สอง อาทิตย์ก็ได้นะคะ ไม่ต้องคือวันนี้คุณกำลังเก็บเงินล่วงหน้าลูกค้ามาค่าสัญญา แล้วคุณลองคิดดูว่า คุณเก็บปุ๊บคุณหายไปเลย ไม่คุยอะไรอีกเลย รอจนกว่าใบอนุญาตจะเสร็จ ลูกค้ากังวลไหม กังวล เพราะฉะนั้น การทำงานนะคะ อย่างน้อยเวลา เอ่อ คุณเข้าทำงานแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะไปออกแบบใหม่ไป survey อะไรก็ตามคุณจะต้องแจ้งลูกค้า เพราะฉะนั้นเขาเลยเรียกว่ามีการ kick off เปิดงาน ในการเปิดงานนั้นก็จะต้องไปคุยว่าแผนงานเป็นยังไงหลังจากนี้ตอนนี้กำลังทำแบบยื่นอนุญาตอยู่นะ เพราะปกติเวลาเปิดงานค่ะครูปุ๊กไม่รอถึงหก week บางทีสอง week ก็ไปหาลูกค้าแหละ ให้บอกว่าเอาตอนนี้เรากำลังทำแบบยื่นขออนุญาตนะ เพราะ process การยื่นอนุญาต หรือการทำแบบเป็นเดือนนะคะ การยื่นอนุญาตเนี่ยจะต้องออกแบบโครงสร้างอะไรแบบระบบให้เสร็จ เขียน detail ออกแบบให้เรียบร้อย ประปาไฟฟ้า สาธารณูปโภค เขียนให้ครบ จากนั้นเราถึงจะไปยื่นได้ใช้เวลาเป็นเดือน เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนที่คุณจะหายไปจากลูกค้า ถ้าเราไปเปิดงานเขาซักให้เขารู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอันนี้กับเขาอยู่นะ ให้เขาอยู่เขาก็จะรู้สึกว่าโอเค ถึงคุณจะหายไปเขาก็รู้ว่าคุณเนี่ยกำลังทำในเรื่องของแบบยื่นอนุญาตให้ ลูกค้าก็จะคลายความกังวลออกไปอ่ะอันนี้คือเรื่องแรกนะคะ พอนัดเปิดงานจากนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณออกแบบเสร็จยื่นอนุญาต ได้รับใบนะคะ จากนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องหาช่าง อันนี้จะเริ่มเข้า process production แล้ว ทีนี้อ่าทีนี้นะคะ พอเรามาดูด้านล่างนิดนึงนะคะ ดูด้านล่างมีครูปุ๊กขยับมาดูด้านล่างนิดนึงนะ พอเราได้ใบอนุญาตสิ่งที่จะต้องทำเริ่ม process production แล้วใช่ไหม มันก็จะมีการตอกเข็ม ลูกค้ามีฤกษ์ไหมฤกษ์หมายถึงปกติลูกค้าจะมีฤกษ์เสาเอกเสาโทถูกไหม พอฤกษ์เป็นเริ่มเสาเอกเสาโทเนี่ย มันจะสัมพันธ์กับการตอกเข็มของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามีฤกษ์หนูมุดเร็วมาก มีการตอกเข็มก่อนใบอนุญาต ก็ต้องแจ้งลูกค้าว่าตอนนี้ process ยังใบอนุญาตยังไม่เสร็จนะ เออจะตอกเข็มก่อนไหม ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะต้องแจ้ง ปกติเราก็จะแจ้งทางเขตก่อนแหละ ถ้ามีการตอกเข็มก่อน เพราะว่ามันมันจะผิดกฎหมายนะคะ หรือถ้าเกิดอาตอกเข็มให้เสร็จแล้วไปมีฤกษ์นะคะ ลูกค้าก็ต้องแจ้งให้ให้เราทราบว่าคุณมีฤกษ์วันไหน เพราะว่าการทำฤกษ์ก็คือเสาเอกคือเสาต้นแรกที่ขึ้นถูกไหม ช่างเขาจะได้ทำ footing อันนั้นรอไว้เลยเป็นอันแรก แล้วก็ให้ลูกค้าได้ทำฤกษ์พอทำฤกษ์เสร็จก็ค่อยตั้งเสาต้นอื่นอ่าทำต้นอื่นต่อทำฐานรากต้นอื่นต่อไปนะคะ จากนั้นคุณก็ต้องขอน้ำไฟชั่วคราวใช่ไหม ระหว่างนั้นต้องขอน้ำไฟชั่วคราวเพื่อคุณจะเริ่มทำแคมป์และเข็มไม่ต้องใช้ไฟอ่ะมีไฟชั่วคราวเข้าก่อน จากนั้นนะคะเอ่อแคมป์คนงานต้องเข้า แคมป์คนงานจะเข้าปั๊บก็ต้องมีน้ำมีไฟ ก็ต้องไปขอน้ำไฟชั่วคราว คุณจะขอเป็นชื่อลูกค้าเลยก็ได้ หรือคุณจะขอเป็นชื่อบริษัทก็ได้ แต่ถ้าครูปุ๊กทำครูปุ๊กจะขอเป็นชื่อบริษัทไว้นะคะ เพราะว่าบิลมันออกมาในนามบริษัทก็จะไม่ต้องไปกังวลกับลูกค้า แล้วก็ตอนไปยื่นก็ไม่ต้องเอ่อใช้เอกสารลูกค้าด้วย ใช้เอกสารบริษัทไปเลยนะครูปุ๊กก็จะทำวิธีประมาณนั้นนะคะ แล้วก็หาช่าง ก็คือเซ็นสัญญาช่างนั่นแหละนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเช็คลูกค้าน้ำไฟชั่วคราว หาวิศวกรคุมงานนะคะ อันเนี้ย เริ่มเปิดงานแล้วพอเริ่มได้ผู้รับเหมาเมนผู้รับเหมาหลักวิศวกรก็ต้องเอาผู้รับเหมาหลักไปแนะนำแล้วก็แจ้งเปิดงานลูกค้าในกรณีเปิดงานนะคะเริ่มงานแล้วกันเริ่มสัญญา นะออกเอกสารเริ่มสัญญาเนี่ยมันจะมีด้วยกันสามกรณีก็คือหนึ่ง เข็มเสร็จ ถ้าเข็มตอกก็คือเข็มเสร็จเป็นวันเริ่มงาน สองถ้าเข็มเจาะ นะคะก็คือใช้การเทสเป็นวันเริ่มงาน หรือสามถ้าลูกค้ามีเสาเอก ใช้เสาเอกเป็นวันเริ่มงาน ก็ได้นะอะไรเกิดทีหลังสุด ให้เรื่องนั้นถือว่าเป็นวันเริ่มงานเพราะว่าเราไม่รู้สมมุติว่าวันนี้เราเอาทำไมต้องยืดเสาเอก สมมติวันนี้เราเจาะเราต่อเข็มเสร็จแล้วเราเริ่มงานได้วันที่สามสิบแต่ลูกค้าบอกว่ามีเอ่อสามสิบมกราตอกเข็มเสร็จจริงๆเริ่มงานได้เลยแต่ลูกค้าว่าอ๋อมีฤกษ์วันที่ยี่สิบแปดกุมภานะเป็นฤกษ์เสาเอกสิ่งที่คุณต้องทำคือต้องหยุด รอทำฤกษ์เสาเอกให้เสร็จ เป็นเป็นต้นแรกแล้วก็ทำงานอื่น follow เพราะฉะนั้นการเริ่มงานก็คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ไม่ใช่วันที่หนึ่งเออไม่ใช่วันที่สามสิบมกราอ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้การเริ่มงานใบเริ่มงานจะออกต่อเมื่อณหน้างานนั้นๆเป็น เอ่อถึงจุดไหนถึงจะสามารถ เอ่อเอาตรงนั้นอะมาทำงานได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น เป็นขั้นตอนการตั้งแต่ทำสัญญาไปจนถึงเปิดงาน นี่คือ part เดียวนะจะเห็นว่าเป็นเป็นอีกหลาย part ซึ่งเดี๋ยวถ้า อันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ฟังว่าแต่ละ part จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งถ้าในคอร์สนะในคอร์สนี้นะคะมันจะมีคอร์สออนไลน์อยู่ด้วยนะแล้วก็จะเป็น private coaching ซึ่ง private coaching เนี่ยครูปุ๊กก็จะมีอยู่ประมาณวันที่แปดที่เก้ามีนาคมนะคะที่หัวหินนะก็จะสอนเรื่องนี้แบบเจาะลึกตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมเอกสารด้วยนะคะก็คือ แปดถึงเก้า มีคอนะคะ ที่หัวหิน นะคะรับจำนวนจำกัดไม่เกินหกท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในนั้นเนี่ยก็จะมีคอร์สบอกเลยว่าเอกสารแต่ละอันต้องทำยังไง ขั้นตอนเป็นยังไงการดูสเปคดูยังไงเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะเอาอันเนี้ยไปทำงานต่อได้เลยมี process ในตัวเลยถ้าคุณไม่มี process พวกเนี้ย เวลาคุณไปทำเนี่ย มันจะทำให้คุณหลุดการทำงาน หลุดการทำงานแล้วทำงานมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะ มันจะไม่เรียบร้อยแล้วก็ พอมันหลุดปั๊บเนี่ย แผนงานมันจะเปลี่ยนแล้วก็จะทำให้มีปัญหาได้ถ้าคุณทำงานไม่มีพวกไม่มี status ไม่มีภาพรวมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการขายไปจนถึงการเปิดงานพอเริ่มเปิดงานเสร็จทีม production นะคะปกติแล้วครูเอ่อครูปุ๊กจะให้ให้จนถึงเปิดงานเนี่ยจะอยู่กับกับทีมขาย นะแล้วก็เอ่อพอเปิดงานเสร็จเรียบร้อยจะต่อด้วยทีม production production ก็จะเข้ามาต่องานนะคะ production ก็คือทีมก่อสร้างเขาก็จะมีประสานงานหลังการขายนะ วิศวกรคุมงานวิศวกรออกแบบพวกนี้จะอยู่หลังการขายแล้วก็ จัดการแบบให้ลูกค้าทั้งหมด แล้วก็ไปเปิดงาน แล้วก็ทำ shop ไปตามขั้นตอน เซ็นสัญญาช่างอะไรเงี้ยไปตามขั้นตอนของมัน แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ครูปุ๊กปรับใหม่ เพราะว่าการทำงานในแต่ละปีเนี่ยมันมันต่างกัน บาง site มี consult บาง site ไม่มี consult นะคะ บาง site เป็นแบบนี้ บาง site เป็นแบบนี้ มันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานมันไม่เหมือนกัน ครูปุ๊กก็เลยเอาอันเนี้ยมาเป็นอัปเดตข้อมูลให้ฟัง ว่าการอัปเดตข้อมูลเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเอาไปทำงานได้เลย โอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น part เดียวนะ เป็น part เดียวของการทำ flow ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งยังไม่มีเรื่องงานเอกสาร อันนี้เป็น flow การทำงานเฉยๆ แต่เดี๋ยวเรื่องเอกสารนะคะ จะจัด flow ยังไง เดี๋ยวเราเอา flow ตัวนี้นะคะมามาอธิบายอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอา process ของการทำเอกสารมาใส่ ซึ่งใน part หลังนะคะ มันจะมีแยกอย่างเช่น ต้องทำ budget มันก็จะมีคอร์สทำ budget เลย budget ทำยังไง เดี๋ยวเป็นคอร์สทำ budget อันนั้น อันที่สองนะคะ คอร์ส checklist ตรวจงาน checklist ตรวจงานแต่ต้นจนจบทำยังไง เป็นอีกคอร์สหนึ่งเลย เป็นคอร์สในเรื่องของการทำ checklist เลย เป็นอีกคอร์สเลยนะ เพราะว่าไม่สามารถจะเอาทุกอันมารวมเอ่อเป็นคอร์สเดียวกันได้ นอกจากคุณจะลง private coaching มูลค่าแสนห้าอันนั้นอะไปทั้งก้อนเลย แล้วครูปุ๊กก็จะไปวางระบบเซตระบบให้คุณด้วย ตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะครูปุ๊กรู้ตั้งแต่ process ทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ทำยังไงให้เหมาะสมกับองค์กรคุณก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง รวมถึงการตลาดที่จะต้องลงให้ด้วย คุณจะต้องมีต้องมีการตลาดอะไรบ้างที่มันจำเป็น อันนั้นจะทำแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะอยากได้ทั้งคอร์สแบบไม่แยกเรียนเนี่ย มันก็จะเป็น private coaching เลย อันนั้นแสนห้าเลย แต่ถ้าคุณมี process อยู่แล้ว บางอันแค่เติม บางเรื่องที่ไม่แน่ใจอ่ะไปเติมเรื่อง budget ไปเติมเรื่อง checklist การก่อสร้าง ไปเติมเรื่อง content marketing สำหรับการขายก็ได้ ไปเติมสำหรับบ้านพร้อมที่ดินก็ได้ ไปเติมเรื่องเกี่ยวกับบ้านเช่าก็ได้ ก็จะมีคอร์สต่างๆที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆให้อยู่แล้วนะคะ แต่ปีนี้จะอัปเดตข้อมูลให้ใหม่เกือบทั้งหมดเลย เพื่อให้คุณได้เอาอันนั้นอะนะไปไปเสริมความรู้ตัวเองว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็จะเติมมาให้เรื่อยๆประมาณนี้นะ ส่วนในคนที่ลงเรียนเคยลงเรียนคอร์สออนไลน์ไปแล้ว แล้วก็ได้จอยเข้าไปใน Facebook รับอยู่แล้วนะเกี่ยวกับการเรียนนั้นๆ เดี๋ยวจะเติมข้อมูลอันใหม่เนี่ยเป็นตัวอัปเดต สองพันยี่สิบห้า เข้าไปให้นะคะ เพราะว่าไม่มีหมดอายุอยู่แล้วคุณเข้าไปเรียนได้ตลอด ก็เดี๋ยวจะเติมข้อมูล สองพันยี่สิบห้า เข้าไปให้ สมมติใครลงเรียนใหม่ก็ได้ข้อมูลใหม่ไปเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ flow ในการทำงานเบื้องต้นนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้ใครสนใจนะคะ หรือว่าสงสัยอะไรสอบถามมาได้ที่ไลน์แอดแอดระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ